คือตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องออกไปรอบนึงเพราะว่าจะต้องไปมหาลัยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ธนาคารนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้เรามาทำบัญชีเนาะจะได้รีบแบบได้เงินเดือนเร็วๆ ไปถึงปุ๊บก็คือไปเซ็นรับบัตรนักศึกษาแล้วก็ส่งเอกสารต่างๆนะ แล้วก็เขาบอกว่าให้รีบมาทำบัญชีธนาคารเลย ไม่รู้จะเปิดได้ไหมต้องลองไปดูก่อน ธนาคารปิด โอ้ my god ฉันต้องมาวันจันทร์นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไปเดินช้อปปิ้งซื้อของก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว ควรจะกลับ แต่ว่ายังมีของที่ต้องซื้อ สภาพแบบข้าวไม่ได้กินตั้งแต่เช้า แล้วก็เดินตะลอนตะลอนไป ไปมอเสร็จ ไปธนาคาร ธนาคารปิด เดินมา แล้วก็ไม่ไหวขึ้นรถไฟดีกว่า มาอีแดจำร้านนี้ได้ เราเคยมาซื้อสตรอเบอรี่ที่นี่ ไปกับร้านตรงนั้น ร้านทำผมนั่นที่ฉันมาทำคราวที่แล้ว ทุกคนเราก็คือถึงห้องแล้วนะ ก็คือสภาพไม่ไหวแล้วอะฉันควรไปอาบน้ำ ตอนที่เราออกไปอะมันมีแค่ร้านคุณยายใช่ไหมที่แบบขายร่มอยู่ตรงนั้นแล้วแบบร้านพวกร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยคือมันไกลอะก็เลยแบบได้ซื้อร่มอันใหญ่มากโอ้โห ทุกคนก็คือเราอะเมื่อกี้ไปตรวจสุขภาพมานะคะ ก็จะเห็นว่าที่แขนเราเนี่ย มันมีไอ้นี่แปะอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คือเขาเอาเลือดออกไปแล้วแบบเยี่ยมมาก ก็มีตรวจฉี่วัดส่วนสูง วัดสายตา วัดความดัน ตรวจเลือดเอ็กซเรย์อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ คือมอ ก็คือให้การ์ดของมอมานะคะ เพื่อที่จะได้แบบเอาไปจ่ายที่นู่นเนาะ แล้ว คือถามว่ามอจ่ายให้ก่อนอย่างเงี้ยก็คือใช่ปะก็ไม่ก็มอจ่ายให้ก่อนนั่นแหละแต่ว่าคือเราเขาก็จะหักออกจากเงินเดือนเรานะคะแล้วก็ให้ทายว่าเดือนนี้ดิฉันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าค่ากักตัวที่มันส่วนเกินมาเขาก็จะหักจากเงินเดือนเราเนาะแล้วก็ไอ ค่าตรวจสุขภาพนี่อีกก็เขาก็จะหักจากเงินเดือนเราอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบไปเปิดบัญชีนะคะเพื่อที่จะได้แบบ ให้เงินเดือนเข้านะคะเพราะว่าตอนนี้เงินเดือนยังไม่เข้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบัตรนักเรียน วันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากเราไปตรวจสุขภาพมาแค่นี้ก็ไม่ได้อยากไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวทำงาน แปลอีกนิดหน่อย เพราะว่ายังมีงานแปลที่แบบค้างอยู่นะคะเนี่ยก็คือแบบเขาเจาะเลือดแล้วดันเจาะข้างขวาว่าฉันดันยื่นข้างขวาให้เขาทุกคนเมื่อกี้นะคะก็คือเราสั่ง Delivery มาค่ะก็คือจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าแนะนำเนาะว่าให้แบบจ่ายผ่านแบบบัตรไปเรียบร้อยเลยตัดบัตรไปเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องเจอกันเงี้ยแต่คือเราอะยังไม่มีแบบ บัตร Alien Registration Card ใช่ไหมจ่ายเป็น ตัดบัตรไม่ได้นะคะเราก็เลยสั่งแบบที่ว่ามาแบบจ่ายทีหลังใช่ไหมพอแบบ คนขับมาถึงเราเขาก็โทรหาเราแล้วเราก็ลงไปแล้วก็คือเราอะเลือกจ่ายผ่านบัตรก็คือเจอหน้ากันแล้วก็จ่ายผ่านบัตรเนี่ยแหละ <laughs> ก็ยื่นบัตรให้เขาอะไรอย่างงี้ ก็บัตรที่เราใช้นะคะก็เป็น TMB All Free นะคะก็ไม่ได้โฆษณาอะไรแต่ว่าก็รู้สึกว่าเรทมันก็ดีกว่าอันอื่นนะ แต่แน่นะคะนี่นะคะก็คือร้านที่เราสั่งมา นี่ อันนี้เป็นมุลมันดูนะคะก็เป็นแบบเกี๊ยว น้ำมีน้ำหน่อย แล้วก็อันนี้นะคะเรียกว่าทังจำเหนียนก็มีทังซุยุกนะคะแล้วก็จำปงก็อันนี้นะคะก็จะเป็นอันที่เขาแถมให้เนาะเป็นเครื่องเคียงก็มีอะไรเนี่ยหอมหัวใหญ่แล้วก็ทำมูจิเป็นไชเท้าดองแล้วก็อันนี้เป็นชุนจัง นอนปลาหมึกจัดเต็มมาก เดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะไปเจอกับนักเรียนนะคะที่เคย เรียนแปลเกาหลีไทยกับเรานะคะ ที่ สถานี สนามบินกิมโปนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปลอตเต้มอลล์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวยังไงถ้าได้เก็บบรรยากาศมาก็จะเก็บบรรยากาศมาให้นิดนึงเนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็คือเจอกับนักเรียนเสร็จแล้วไปกินข้าวแล้วก็ไปคาเฟ่มาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปฮงแดนะคะเดี๋ยว เก็บบรรยากาศมาให้ดูนิดนึง จากฮงแดนะคะทุกคนเราก็มาโผล่กันที่อีแดค่ะ ความ detail อะเนาะ เมื่อกี้ร้านนี้นะคะ ก็คือเปิดเพลงคังแดเนียล โอ้โห ฉันก็คือชอบมาก ก็เลยซื้อมาเยอะนะคะ อันนี้ของ MAC เราได้ primer มาแล้วก็ Tomato อันนี้เป็นร้านแบบ Tomato Library ก็คือเป็นร้านขายเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ ก็อันนี้ก็ได้เสื้อผ้ามา เยอะมาก ขาวดำล้วนจ้า ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปมอนะคะ เพราะว่าต้องไปเปิดบัญชีแล้วก็เอาใบเสร็จที่ไปตรวจสุขภาพนะคะ ไปให้อาจารย์แล้วก็คืนการ์ดด้วยนั่นเอง Outfit of the day นะคะ ก็แบบเป็นชุดแบบนี้เลยพลอยก็คือโบสีแดงนะคะ วันนี้ cover เป็นแม่มดน้อยกิกิ โอเคทุกคนคือวันนี้นะคะ เราก็ไปมหาลัยมาแล้ว เราไปในธนาคารใช่ไหม แล้วธนาคารก็บอกว่าเนี่ยคนมันเยอะ แล้วให้เราแบบอีก1ชั่วโมง แล้วก็กลับมาอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นตอนบ่าย เราก็แบบไม่สะดวกรอเนาะ เพราะว่าตอนบ่ายเราจะไปแบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนอะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นวันพรุ่งนี้มาใหม่ละกัน 9:30 คนแบบไม่เยอะอะไรอย่างงี้ ก็เลยอ่ะไปวันพรุ่งนี้ก็ไป เพราะว่าไหนๆเราก็จะต้องเอาใบจบกับใบเกรดไปให้มออยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือรวดเร็วทันใจมาก ก็คือไปที่โพคอนโซนะคะ ก็คือ Health Center ใช่ไหม คือที่รีวิวมาจากพี่ๆในกลุ่มทุน GKS ปีนี้นะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าให้ไปที่ทงจักกูโพคอนโซ เราก็เลยไปที่นั่นนะคะ ก็ยื่นพาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็บอกว่ามารับอิมชีบอนู ก็คือแบบเป็นเลขแบบชั่วคราวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าเอาแค่เลขเหรอ แล้วจะให้ลงทะเบียนให้เลยไหม เราก็เลยบอกว่าลงเลยค่ะ ที่เราต้องเขียนนะคะ ก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ แล้วก็ที่อยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะคีย์ข้อมูล แล้วก็รอประมาณ 5 นาทีเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ถามว่าเราสะดวกที่จะฉีดวันไหน สะดวกฉีดที่โพกอนโซที่ไหนอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกที่ใกล้บ้านเราไปนะคะ แล้วก็เลือกวันที่เราสะดวกก็คือวันที่แบบมันจะไม่มีเรียนอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เขาไม่ได้ถามถึงวีซ่าหรืออะไรเลยนะคะ ดังนั้นคนที่แบบอยู่แบบไม่มีวีซ่านะ ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ที่โพกอนโซใกล้ๆบ้านนะคะ เขาก็บอกว่าได้ไฟจ้ะ <laughs> ก็คือไฟเซอร์นั่นเอง คือวันพรุ่งนี้เราจะย้ายบ้านด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเงินมัดจำค่าบ้าน <laughs> วันพรุ่งนี้ที่เราจะเอาไปจ่าย แล้วก็ค่า รายเดือนนะคะอ๋อ